อ่ะพร้อมไหมทุกคน
เรื่องนะ
ถ้าพร้อมแล้วประจำ station ของตัวเองได้เลย ประจำ station ตัวเองเลยนะ ข้างหน้าเสร็จ station ต่อไปถึงเริ่มได้นะฮะพี่ขอเปลี่ยนกติการอบสุดท้ายคน station สุดท้ายขอ 130 เดซิเบล
อ่ะ
130
โอเคครับ ได้ครับ
โอเคเราจะนับถอยหลังแล้วยังใคร
ทำอะไร
เราจะนับถอยหลังแล้ว เอเอพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วพี่กำลังจะนับถอยหลัง5 4 3 2 1เริ่มครับ เข้าไปวาดได้เลยนะฮะ
โอ้
ค่อยๆวาดทีละรูปก็ได้หรือเก็บไว้2-3รูปได้
I got you.
I'll take care of you, period.
Take that right.
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
I
I got you.
Take that right.
Not
I like to out of my way.
ไอ้สองคนนู้นได้เลยเนี่ย
ตอนนี้นะครับผมมาผมพากเดียว
เกือบครึ่งแล้วนะเกือบครึ่งแล้วเกือบครึ่งแล้ว
โอ้โหคุณ พี่เน็กโคตรไวอ่ะ Bust down to
You want something?
พี่เน็กเขาจำที2-3ลูกเลยนะ
For you is nothing.
That's why I
ตอนนี้เท่ากันอยู่นะตอนนี้เท่ากันอยู่
For you want to it, yeah. Yeah. You wanna chill with the waves, you wanna chill, yeah, chill, extra breeze.
เอเอเหลือ3ลูกนะครับ
Snap your fingers.
โอเคครับเน็กซ์ไปต่อครับเก็บ อ่ะ คิดต่อได้เลยครับ
พี่ ทีมนี้
โอ้โห
ไม่แม่นครับไม่รูปไม่เหมือนครับหน้าต่างไม่คมครับ หน้าต่างไม่คม
เอาเลย
เบาเบาเบา
เอาเลย มี5ลูกเองนะ
เฮ้ยไม่ได้เมื่อกี้ถือว่าได้ไปแล้ว5 คะแนน
ต้องติดเท่านั้นครับต้องติดเท่านั้นเลย เขาติดแล้วนะ
เก่งมากเก่งมาก มาก่อนเลยครับผม มาก่อนเลยครับ
เออ เออ เหลือลูกสุดท้ายครับ ได้ปะ
ทำไงเลยทีนี้
ได้แล้ว ชนะเลยได้2แต้มเลย
ไปครับผม
ไปเลยทีมเราไปต่อ จินวุคต้องเร็วนะฮะเหลืออีก3ลูกนะฮะ
คนนี้บ้าพลังจริงๆนะเนี่ยคนนี้
มา
ยังไม่130ยังไม่130
เอาต้องเอา130เท่านั้นนะ ได้ไหม130ยัง
ยังครับ
128ฮะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
หมดจังหวะนี้แหละ
อันนู้นด้วยเหรอ อันนู้นเนี่ยเรานับแต้มมากถูกป่ะแต่ว่าของเขาเรียกว่าใครเล่นนะจับทีมเล่นป่ะ
จังครับผม
พี่จั๋งเล่นแต่พี่จั๋งอะเขาเรียกว่าลูกหมดไปแล้วต้องยอมไป session ต่อไปถูกป่ะแต่ว่าจริงๆแต้มเนี้ยเรานับแต้มใครได้มากที่สุดนะซึ่งพี่จั๋งไปไหนแล้วตอนเนี้ย
โดนผมโดน
เหลือแค่ซาก
พี่เหลือแค่ซากจริงเท่ากับว่ารอบเนี้ยคนที่เล่นคือพี่ Jinwook ใช่ปะ
ใช่ครับ
พี่ Jinwook จะได้2คะแนน ต้องส่งมอบให้กับพี่จั๋งนะโอเค
โอ้โหลูกนี้ผมน่าจะ
มี-5นะ
โอเค
มี-5นะ
แล้วจากนั้นมี-5นะครับ
ผมขอค้านหนึ่งอย่างเลย
ยังไง
คือลูกคุณเน็กมันไม่ตกมันไม่เป๊ะครับ
เอาลองมาดูพิสูจน์เลยพิสูจน์เลย
ยังไงครับยังไง
เอบอกรูปเอก็ไม่เป๊ะไม่เป็น
อ่ะคุณบอกรูปเน็กไม่เป๊ะไหมขอดูโจทย์หน่อย อ่ะ อันนี้ซ้ายมือคือโจทย์อ่ะให้คุณผู้ชมดูซ้ายมือคือโจทย์
โอ้ไม่เป๊ะตรงไหนครับ
เสียงแตกอ่ะคุณผู้ชมดูซ้ายมือโจทย์อันขวาเน็ก
ผมว่าเป๊ะอยู่นะ
อันไหนโจทย์ผมแยกไม่ออกเลยนะครับไอ้โจทย์เนี่ย
ถ้าคุณบอก
เหมือนซี่หลอกใช่ไหม
เอยังไม่ผมดำขาวเลย คุณก็ยอมบ้างได้ไหมอ่ะ สู้ได้เป็นลูกบอลซะแล้ว
อ่ะรูปนี้โจทย์นะรูปนี้ของเน็กนะโอเคโอเคดูนะเหมือนนะพี่ว่าเหมือนนะ
ผมว่าไม่เหมือน
เหมือนทั้งคู่เลยแหมก็เราเขียนเราวะ
ผมประท้วงด้วยได้ไหมม้าเหลือตั้ง6กระป๋อง เจอได้
เดี๋ยวเอาขึ้นมาแล้วหมดแล้ว สรุปคะแนนทีม A ได้ไป5บวก2 7และบวก2อีกเป็น
อะไร
9คะแนน ฝั่งนี้พี่ Jinwook นะครับพามาได้แต้มเยอะเหมือนกันนะครับได้ไป2คะแนน เฮ้ยเดี๋ยว กติกาเรามีติดไปรวมกันหน่อย มันจะต้องมีคนแพ้คนชนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามีเขาเรียกว่าของสำหรับผู้ชนะและก็บทลงโทษสำหรับผู้แพ้ด้วยแต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตเก็บอุปกรณ์กันนิดนึงนะพี่ๆนะเก็บอุปกรณ์กันหน่อยนะครับ โอเค
ชนะสักที
พี่ไหนๆรอบนี้พี่อลันไม่ได้เล่นเลยขอโชว์เดี่ยว130เดซิเบลให้พี่หน่อยได้ไหม
ไปไปไป
ขอ 130 อยากเห็นไหม
ไหวเปล่าไหวเปล่าพี่รัน
เอาหน่อยไหม
วันนี้เขาบ้าพลังอยู่แล้วครับผมว่า
ขอ 130เดซิเบล
เอาทุกคนเงียบนะทุกคนเงียบนะครับ
ขอ130ให้เราหน่อย อยากรู้ว่าเป็น feel ไหนของอลัน
โอ้ยกับไมค์ก็อย่าใช้ไมค์ดิ เอาเลย
เนี่ยลีลาเดี๋ยวเรา
ขอเก็บเก้าอี้ขาวหน่อยนะเดี๋ยวขอเก็บเก้าอี้หน่อย
ไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
จบเลย
ไม่ ถึงอ่ะ โอ้ยอมง่ายเกิน
จินวุ
ไม่
กโชว์ครับผมว่าจินวุกทำได้
ขอลองจินวุก
เอาไป
จินวุกทำได้ครับ
จินวุกชิวเลยผมว่า
พี่จินละ
เพื่อใครเราไงวะ
ตะโกนเลยก็ได้คุณทำอะไรก็ได้
Bringing me down.
กินเข้าไปเลยไหมขนาดนั้นอ่ะ
error เครื่อง error แล้วเครื่อง
130 แล้ว
error
130แล้วก็ error เลย
โอ้130เลยนะ
แล้วก็ error เลย
โอ้สุดยอดมากเลยยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
แล้วทำไมเราไม่สลับกันเล่น ทำไม
แต่วิ่งจินวุคได้มา2แต้มอยู่ไงเมื่อกี้ได้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขอเก็บอุปกรณ์นิดนึงอ่ะขอของรางวัลให้กับผู้ชนะก่อนเลย วันนี้ในฐานะผู้คุณเล่นเกมในฐานะผู้คุณเป็นบอสด้วยเรามีเขาเรียกว่าเป็น food support
เฮ้ย
มาฝากผู้ชนะกันเรียนเชิญเลยมาขอดู food support หน่อย
โอ้กินเหรอครับ
ลองดูของอะไรเอ่ยแต่ของกินดิของกิน food support มา
นี่
ให้คนชนะ
ครับผม
อ่ะส่งมอบเลยผู้ชนะอ่ะ food support ของ TMC เรานะครับผมส่วนผู้แพ้วันนี้ ต้องมีบทลงโทษหน่อย นะฮะบทลงโทษสำหรับทีม B ของเราก็คือเราจะให้คุณเต้นพร้อมกับร้องเพลงใหม่ก็คือ Boss in the Building ด้วยความดังไม่เกิน 60 เดซิเบล เขาเบามาก 95หรอ ลดลงเพิ่มอีกเหรออ๋อไม่ได้เบียร์มันดังของ95ก็ได้95เต็มถังไปเลยป่ะมา เอาไหม ไอ้ชอบใช่ไหม
ชอบพี่ตลกเลย
ให้เลย เล่นได้เล่นได้ชุดนี้เล่นได้มาบทลงโทษ4หนุ่มมา
สี่หนุ่มไป
เอาแบบร้องเฉยๆก็ได้ร้องด้วยกัน
ข้างล่างเลยครับ เบาๆครับเบาๆครับ
ร้องด้วยกัน 95 เดซิเบล
ไม่เกินนะครับ
ไม่เกินห้ามเกินฮุกหนึ่งเต็มๆ โห
อันนี้ว่าเราต้องร้องเบาๆด้วยปะ
ร้องห้ามเกิน95
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้อง
ชนะไม่ได้คือ support เนี่ย
อ๋อ
เกินครับเย้
อืม
พร้อมแล้วเริ่มได้ทุกเวลาค่อยๆอะไรนะขอบนเวทีเหรอเอาบนเวทีบนเวทีบนเวที
เต้นบนเวที
ต้องค่อยๆร้อง
ยังไม่ได้ร้องเลย80ละ
95ฮุกหนึ่ง
95
ใช่เบามากๆในไลฟ์ก็เตรียมตัวเปิดเสียงกันดูนะ
โล โล
ค่อยๆพูดนะค่อยๆร้อง ใจเย็นๆเราต้องลองเอาไม่ต้องเต้นเลยกันพี่ให้ เดี๋ยวพี่ใจร้ายไปเอาแค่ร้องพอ95ฮุกเดียวไปด้วยกัน4คนเลย พร้อมไหม ฮัลโหลอยู่กับพี่ไหม
อยู่นี่ครับอยู่ครับสวัสดีครับ
อ๋อ โอเค พร้อมไหม
ครับ
ถ้าพร้อมแล้วฮุกหนึ่งเริ่มเมื่อไหร่ก็ได้จัดไป
อ่า
ว่าผมใหม่ บัส I got you
ไม่จังหิวข้าวอ่ะ
เออไปกินข้าวกันดีกว่า
แต่ขึ้นเลยเฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ถือว่าเป๊ะมากเลยนะอยู่ที่ระดับแค่70 เดซิเบลเท่านั้นเลยสุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นผ่านได้เลย
เก่งเกินไปแล้วครับเพื่อนผม
โอ้สุดยอดจังเลยทำได้ยังไง
ถ้าไม่มีจังหิวคงหิวข้าวอะไรก็ไม่เกินหรอก
ผมโชคดีจริงๆที่มีคุณเป็นเพื่อน
ว้าว
ตลกอ่ะดิ
อ่ะผ่านเกมของเราเป็นที่เรียบร้อยครับน้องๆครับไหนๆวันนี้น้องๆมาแล้วจริงๆแล้วเขาเรียกว่าเป็นกิมมิคของรายการเราเลย TMC ของเราเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นชาร์ตเพลงที่คัดเลือกมาเลยว่าเพลงที่ฮิตติดอันดับเราก็มาทำชาร์ตกันทุกสัปดาห์อะไรเงี้ยซึ่งวันนี้ไหนๆน้องๆมาแล้วเนี่ยพี่ก็เลยอยากให้ลองจัดอันดับเพลงของตัวเองเล่นๆดีไหม เพลงของ BUS Because of You I Shine ทั้งหมดเลยจนถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดเนี้ย Boss in the Building 3 อันดับจริงๆไม่ต้องเป็นอันดับก็ได้3เพลงที่อยากมอบให้กับแฟนๆชาว TMC แล้วก็ชาว BS ทุกคนให้ไปฟังตามกันต่อ มีไหมลองแบบเล่นๆกันดู
เอาไงดีเพื่อน
ของแบบรวมๆเลย
คิดความคิดเห็นรวม
ได้
อ่า
เพลงแรกอันดับหนึ่งใช่ไหม
แน่นอนนะ
แน่นอนต้อง แต่ว่าไม่ต้องเป็นอันดับก็ได้แบบเอาเพลงอะไรก็ได้ที่เขาอยากได้
ชิวๆเลย 3เพลงเลย
มีเพลงB O B O S S Boss in the Building
ซิงเกิลใหม่นี้เลย
ใช่
Boss in the Building
Boss Building B I Boss in the building
อ่ะอีก2เพลง2เพลง
ทุกคนว่าไงครับ
เอ่อ
ผมให้
เอาไป Liar
ไอ้
ถามว่าทางนู้นบอก อะไรครับผม
You like liar? You like liar?
ตรงนู้น
อะไร
ไหม
ตรงนู้นบอกว้าว
อะไรนะ
ว่าไง
มีอะไร B
ว้าวว้าว
O W
B O W
เปล่า
ชอบเพลงขึ้นต้นด้วยตัว B นะเนี่ยพูดถึงเนี่ย
ถ้าพูด B บ่อย
มีเพลงตัว B เยอะอยู่นะ
ใช่
เออ
เออ Because of You I Shine
เอา ว้าว ชอบตัว B จริงๆแหละ
Brother Zone
B
Brother Zone
เออ
อันนี้เป็นแบบพวก
นะสรุปแล้วสามเพลงเราคืออะไรนะ
B ผมชอบอยู่แล้ว
B
มี Boss
บอสอ่ะหนึ่งเพลง
บอส
Liar
อะไร
แล้วก็
What's อันที่สาม
เปาวาวไหม
ว้าวว้าว
เอาว้าว
Pow wow
ว้าว
โอ้เป็นเพลงมีจังหวะสามเพลงเลยเนาะ
ครับผม
Yeah.
สามเพลงเลยจริงๆนะฮะแล้วก็เรียกว่าลองไปฟังตามก็ได้เพราะจริงๆเพลงเขาก็มีหลายสไตล์นะมีเพลงช้าภาพเราใช่ไหมสุขสันต์วันคิดถึงให้เป็นหลากหลาย
ใช่
mood ของน้องๆวงบัส
อย่าลืมอู้นะครับ อย่าลืม feeling แบบว่าอู้
อันนี้ก็ feeling น่ารักน่ารักเหมือนกัน
ครับผม
นะครับผมอ่ะขอบคุณมากแกก็ไปตามกันดูได้นะครับทุกแพลตฟอร์มทุกสตรีมมิ่งเลยนะจ๊ะซึ่งวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันไปทุกคนวันนี้สนุกไหมชอบไหม ถ้าชอบนะผมแนะนำเลย ฝากแชร์กันได้ในแฮชแท็กของเรานะช่วยๆกันจะได้มีกิจกรรมแบบนี้มาบ่อยๆนะครับ TMC Live X Bus _Boss in the Building นะจ๊ะอ่ะก่อนจะลากันไปน้องๆเอ๋ย ฝากผลงานกับพวกเราเต็มๆสักครั้งหนึ่งนะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดรวมไปถึงอัลบั้มของพวกคุณด้วย
อ่า
โอเค
ใครไม่ค่อยได้พูดบ้างวันนี้
โอ้โห เอเอ
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับซิงเกิลล่าสุดของพวกเรา Boss in the Building นะครับ สามารถฟังได้ทุก streaming platform นะครับ แล้วก็ ถ้าอยากดู MV เนี่ย สามารถดูได้ที่ Tada Label สีน้ำเงินนะครับ Yeah อัลบั้ม แล้วก็ฝากอัลบั้มด้วยนะครับ อัลบั้มชื่อว่า Because of You I Shine แล้วก็ฝาก Buzzing Japan ด้วยนะครับ Buzzing Japan
ใช่ครับ
ใช่on air 1 สิงหาคมนะฮะ
August 1 First
ลักษณะ <laughs> เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร Press conference มากเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหพี่เอได้คุมเต็มที่เลยเมื่อกี้ close up หน้าเลยเอาจริงๆแล้ววันนี้จริงๆก็จะมีอีก4สมาชิกด้วยที่วันนี้ติดภารกิจไม่ได้มา
ครับ
เมาส์ถึงพวกเขาหน่อยได้ไหมว่าแต่ละคน4คนคือวันนี้เราทุกคนแนะนำตัวไปว่าเป็นบอสในสไตล์ต่างๆแล้วถ้าเป็นอีก4คนเนี่ยเขาเป็นบอสสไตล์ไหนบ้าง
ผมตอบคุณไทยแชร์นนท์ได้ก่อนเลยครับ
เอาเลย
คุณไทยครับเป็นบอสแห่งการศึกษาครับทุกคน จริงครับจริง เขาไม่เคยทิ้งการเรียนเลยครับผม
หรอ
เมื่อวานก็เรียน
ติดเรียน
วันนี้
ก็ติดเรียน
ก็เรียนเหมือนกัน
โอ้โหขยันมากนะฮะมีคนอื่นอีกไหม บอสการศึกษาไปแล้วน้องไทยขุนพลน่ะขุนพล ขุนพลน่ะ
คุณพล
บอสไหนดี
บอสคน
นี่ครับ เป็น boss introvert
บอส
boss อยู่ในห้อง
เออ
แต่นี่อ๋อเขาบอกมี boss in the building อันนี้ boss in the room boss in the room
ไม่แต่เมื่อกี้เราได้ยินบอสแห่งหวย เมื่อกี้ได้ยิน
บอสเป็นเจ้าพ่อบอส
หวย
เอาเหรอ
ใช่
เขาเนี่ยแบบเซียนเลยเหรอ
ให้เลขเก่งมาก
เรียนเลย
แล้วรอบนี้ให้ยัง
ยังไม่แน่ใจครับ
ไม่ได้
เอาเหรอ
ยังไม่ให้
โอ้ยังไม่ให้ด้วย
ต้องรอก่อน
บอสต้องรอวันใกล้ๆก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งอ่ะพี่ภูบ้างอ่ะพี่ภู
ใช่
บอสแห่งอะไรดี
บอสอะไรดี
ฮะ
การตีป้อมครับผม
บอสแห่งการตีป้อมครับทุกคน
เอ้าเขาสายตีป้อมเหรอ
สายตีป้อมครับ
ใช่ครับ
โอ้ชอบเหรอ
ซ้อมเต้นอยู่นะครับบางทีสมมติแบบเบรก5 นาที
5 นาที
เพื่อนเพื่อนตีป้อมก็
แล้วก็จะ
สายไหนอ่ะเล่นตำแหน่ง
มีเสียงด้วยครับแบบทัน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 5 นาทีทัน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 มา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 
ทันได้ยังไง
ตีป้อม5 นาทีตียังไงอ่ะ
ไม่ทาง
เออไม่มีทางเลยมีบอสตีป้อมบอสการศึกษาบอสอ่ะให้หวยอ่ะแล้วคนสุดท้ายล่ะพีม
นี่
บอสพีมเป็นยังไง
เออบอสพีมเหรอคุณว่าบอสพีมเป็นไง
เฮ้ยอันนี้ว่าเป็นแบบ big boss big boss
Big Boss
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เป็น big
Big boss ครับ
ตัวใหญ่สุด ครับผม
เป็น big boss ของทุกคนเลย
ใช่ครับถึงแม้ว่าจะเป็นน้องเล็กนะครับก็เป็น big boss ของทุกคน
โอเค
Baby boss
นะฮะฝากข้อความไปถึงพวกเขาด้วยนะว่าเขาเป็นบอสอะไรกันบ้างนะ <laughs> อยากให้เขารู้เหมือนกันสุดท้ายตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพความประทับใจหน่อยไหมไหนๆน้องๆวงบัสเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโอ้เอาต้องเหรอ มีคนเรียกร้อง
เรียกร้องอะไรครับ
มันคือพี่ๆแหละใช่ไหมมันคือพี่ๆแน่ๆเลยมีคนเรียกร้องน้องๆว่าอยากเห็น เต้นโชว์เพลงนี้เต็มๆ Boss in the Building ฮุกหนึ่งเลย
ได้ครับ
ขอฮุกหนึ่งเลยโอเคไหม
โอเคครับ
ข้างบนได้ไหมข้างบนได้
เดี๋ยว
ผมว่าบนล่าง
ได้
บนล่างบนล่างก็ได้
แต่ว่าเดี๋ยว
อะไรนะ
ฮะ
ข้างล่าง
เอามาสะท้อน
มันสะท้อน
ต้องอยู่ข้างบน
ต้องอยู่ข้างล่าง ของล่างได้ไหม
อ๋อ
บนสะท้อน
อ๋อคือให้ลงไป
ลงไปลงไป
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องให้เน็กเต้นเบาๆนะครับ
อ๋อผมเต้นได้สบายมาก รอดูผมเลย
แน่ใจนะ
เนี่ยเป็นไรอีกแล้ว
save ตัวเองนะ ยังชิว
ขอสักฮุกหนึ่งเบาๆสบายๆ
ได้ครับ
Boss in the Building ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้ตลอดเลย
อยู่ ข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบนล่างนี่แบบนี้ก็ได้นะ
บนล่างแล้วกันเพราะว่ามันจะได้เต้นได้มันกว้างมันกว้าง
อลันขอเพลงได้ไหม อลันขอเพลงเพื่อความมันได้ไหม
ได้ขอเพลงได้ไหมได้เลยทีมงานบอกจัดไป
อย่าร้องด้วยไปจัดไป
แบบ
โอ้โห
เราร้องเดี๋ยวเราร้องกันจะเพลงอะไร
โอเคไหมเดี๋ยวรอโอเคไหมเพลงพร้อมไหมพี่ เพลงพร้อมโหพี่พร้อมเร็วมากเลยนะเหมือนตีมาแล้ว อ่ะพร้อมไหมน้องๆพร้อมไหมสบายๆวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
Let's go. ทุกคนฟังครับ ทำได้ ช้าช้าช้า
เสียงดังให้กับ BUS Because of You I Shine โอ้ขอบคุณมากเลยน้องๆเอ๋ยน่ารักมากเลยอะให้ทำอะไรทำหมดเลยแม้ว่าจะหอบขนาดนี้
สนุกครับ
สนุกใช่ไหมสบายๆนะครับขอบคุณมากจริงที่มาร่วมสนุกใน TMC LIVE ของเราในน้องๆ BUS มาให้เกียรติเพราะว่ารอบนี้เป็นแค่รอบที่2เองเนาะสัปดาห์ที่2ในการที่เรามาไลฟ์กันใจกลางเมืองเลยที่สยามพารากอนครั้งนี้ถ่ายภาพความประทับใจกับพี่หน่อยได้ไหม
ครับผม
ขอบคุณมากเลย
ได้ครับได้ครับ
พี่ๆมาเลยฮะเดี๋ยวเราถ่ายด้วยกันบนเวทีนี้เลยเรียงกันเลยจ้ะ
เมื่อกี้ในคอมเมนต์มีแต่เน็กอย่าดื้อนะเบาๆหน่อย
ถ่ายภาพหน่อยมา เอาข้างล่างอีกเหรอ โอเคข้างล่าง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 
It's the boss
ตามใจพี่
That you want something.
กล้องไหนอะพี่กล้องไหนอะ กล้องอยู่ไหนพี่ กล้องอยู่นี่เราจะหันเข้านี่เลยเหรอพี่ อ๋อโอเคเราหันเข้านี่เลยมาทุกคน เราจะเขาเรียกว่าเหมือนเซลฟี่กับแฟนๆไปเลยนะครับ วันนี้มาเยอะมากเลยนะที่สยามพารากอนนะฮะ ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราถ่ายภาพกันหน่อยต้องก้มลงนิดนึงดีกว่าให้จะได้เห็นแฟนๆข้างหลังด้วยนะจ๊ะ อ่ะมาอันนี้วิดีโอพี่ เอาวิดีโออ่ะทุกคนพร้อมกันนะฮะ3 2 1เย้ ขออีกอันหนึ่งได้ไหมขอคำว่า BUS because of you I shine หน่อยได้ไหมแล้วก็ขออีกอันเอาอย่างนี้ขอ TMC X BUS because of you I shine คำนี้เลยโอเคผมขอคำนี้หน่อย because of you I shine เลย อ่ะ3 2 1 TMC X BUS because of you I shine สุดยอดรูปนิ่งหน่อยไหมพี่รูปนิ่งหน่อยไหมขอรูปนิ่งหน่อย ครับผม ขอบคุณมากเลยนะขอบคุณทุกคนมากๆเลย เย้ เอาขอ TMC หน่อยนี่อย่างนี้เลย ใช่ไม่รู้เหมือนตัว M ใช่ใช่ หนึ่งสองสาม โอเคขอบคุณมากเลยได้ไหม
ครับ
ไอ้น้องขอบคุณมากเลยขอบคุณมาก ขอหนึ่งช็อตบนเวทีหน่อย
ได้ครับ
เปรียบขึ้นมาเปรียบขึ้นมา แต่เราเขาเรียกว่าใช้พื้นที่ในสตูดิโอได้อย่างเต็มที่มาก แบบไม่น่าเชื่อนะครับอ่ะเดี๋ยวหนึ่งช็อตบนเวทีให้หน่อยมา ขอรูปนิ่งเลยได้ไหมพี่รูปนิ่งเลยโอเค ได้ฮะกล้องข้างหน้านะครับพี่ หนึ่งสองสาม ได้ครับตัว M ขอให้ตัว M อีกรอบหนึ่งมา ได้ครับ โอเค
ครับ
วันนี้ขอบคุณน้องๆวง BUS มากเลยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนมากๆที่มาร่วมสนุกกันในชั้น 4 Siam Paragon แห่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะปิดท้ายความสนุกกันด้วยมิวสิกวิดีโอตัวเต็มดูพร้อมกันเลยเนาะใช่ไหมพี่ดูพร้อมกันเลยสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดก็คือ Boss in the Building ดูด้วยกันชั้น 4 แบบนี้นะครับพร้อมไปกับแฟนๆเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับทั้งทีมในสตูดิโอแล้วก็ทีมหน้าจอทุกท่านเลยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็แฮชแท็กของเราด้วยนะฮะเดี๋ยวลาไปก่อนเดี๋ยวช่วยส่งกับพี่หน่อยได้ไหมเดี๋ยวพี่ 3 2 1 แล้วทุกคน let's go MV จะมาเลย โอเคส่งพร้อมกันนะฮะวันนี้ผมลาไปก่อนแล้ว 3 2 1 let's go.